สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับเอมมี่เนาะวันนี้เอมมี่ก็มาที่สนามเด็กเล่นเหมือนเดิมค่ะทุกคนที่เดิมที่เก่านะคะ บรรยากาศก็ อึมครึมครึมครึม เมื่อเอมมี่ได้เดินเข้ามาที่สนามเด็กเล่นแห่งนี้นะทุกคน เอมมี่ก็มาเจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งประมาณ 8-9 ขวบประมาณนี้นะคะ เขาเดิน เหมือนเขากำลังมองหาพ่อแม่ของเขาอยู่นะ เหมือนเขาจะร้องไห้ เขาเดินมองซ้ายมองขวา เขาก็ไม่เห็นเนาะ เราก็มองดูว่าพ่อแม่เขาจะอยู่ไหนเนาะ เขาก็เดินมองมองแล้วเขาก็จะร้องไห้ เขาก็มอง เขาก็เดินไปเรื่อยของเขาแหละ แล้วคราวเนี้ย เอมี่ก็เลยเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง คือเขาเดินไปโน่นนะทุกคน แบบว่าไม่ได้รอลูกเลยนะ แล้วคือลูกก็มองหาพ่อแม่ แล้วก็ไม่เห็น แล้วก็จะร้องไห้ แล้วก็เดินได้แต่เดินไปตามทาง แล้วคราวเนี้ยพ่อของเขาก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่พ่อของเขาก็เลยเรียกเอาเนาะ แล้วพอนาทีที่เขามองหาเสียงเรียก เขาก็ เห็นพ่อของเขานั่นแหละ เขาก็เดินช้าๆ แล้วก็ร้องไห้ เดินช้าๆ แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็เดินไปหาพ่อ พ่อเขาก็อ้าแขนยืนรอรับลูก ลูกก็ร้องไห้แล้วก็โผกอดพ่อ มันเป็นภาพที่รู้สึกยังไงไม่รู้อะทุกคนว่าพ่อแม่ทำไม ไปโดยไม่รอลูก แล้วคือแบบลูกก็มองหา พ่อแม่เนาะ เราเห็นแล้วเราก็ใจไม่ดีนะทุกคนใจไม่ดี รู้สึกใจห่อเหี่ยวเนาะ นั่นแหละก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ลูกชายเราก็กำลัง เล่นนะคะ เล่นแอะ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  fingers เอาจักรยาน อ่ะ จักรยานไปเล่น บรรยากาศก็เงียบเหงาเหมือนเดิมนะทุกคน เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ใบไม้ก็เริ่มร่วง เงียบเหงาค่ะทุกคน ก็มีผู้คนมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายกันเยอะเลยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็พาเด็กๆมาเดินเล่น บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นกุหลาบเนาะ แต่ตอนนี้ดอกหายหมดแล้ว ดอกกุหลาบก็หายหมดแล้ว ก็เหลือแต่ต้นไว้ให้ดู เด็กๆก็เล่นกัน บรรยากาศก็เดิมๆนะคะทุกคน ต้นไม้ต้นนี้สวยนะ เอมี่ชอบ มองทีไรก็รู้สึกว่าสบายตาเนาะ มีลมพัดเบาๆ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วฝั่งโน้น โอ้โห ลูกชายเรา Look on your hand. What you done? You dig the hole. You dig the hole like a dog. There, you done. Oh, another way. So, come on then. ดูเขาไกวลูกทุกคน ไม่ใช่แต่ลูกเรานะที่ชอบแรงๆ ดูเขาไกว เออ นั่นแหละถึงบอกว่าอย่าได้ตกใจ <laughs> ดูคนอื่นเขาไกวซะก่อน เออ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนเนาะ เด็กๆเยอะ วันนี้วันหยุดเด็กๆมาเล่นเยอะ ก็นั่นแหละ นกก็บินว่อนเลย เด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่แถวโน้น สนุกสนานใหญ่นะคะวันนี้ สนุกสนานมีเพื่อนเล่นเยอะ ตัวเล็กตามเขา ตามเขาอยู่โน่นน่ะ
You can do whatever you want. We good? You off? You off?
Guys, just 10 seconds now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop it. No. No.
วันนี้น้องก็ได้ปล่อยพลังเต็มที่นะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปเนาะ เจอกับเอมี่ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะทุกคน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ